ช่วงเย็นเวลา 18 นาฬิกามาสนุกไปกับรายการทำอาหาร BID COIN CHEF สุดยอดเชฟหักเหลี่ยมโหดซีซั่น2 ค่ะ สัปดาห์ที่แล้วเหล่าผู้เข้าแข่งขันตัวตึง โดนเล่นงานจนเกือบเอาตัวไม่รอดเลยนะคะ ตั้งแต่การ bidding ประมูลของเพื่อตัดกำลังคู่ต่อสู้ รวมถึงภารกิจพิชิตเหรียญสุดหรรษา แต่ละคนต้องมาใส่ชุดเป็นน้องหนอนน้อยทำอาหาร ก็ทั้งเฮฮาและทุลักทุเลสุดๆค่ะ งานนี้เชฟแม็กซ์ทั้งเก่งและเฮงคว้าแชมป์ประจำสัปดาห์ไปครองค่ะ
แย่หน่อยสุด
ส่วนสัปดาห์นี้การแข่งขันยังคงเพิ่มเลเวลทั้งความโหดและความฮานะคะ ได้ 5 เชฟระดับมืออาชีพ ทั้งเชฟแมน เชฟอีน็อก เชฟเตย และเชฟบอยจาก The Next Iron Chef จีโน่จาก MasterChef ประเทศไทย บอกเลยว่าแต่ละคนพร้อมมาเชือดเฉือนกันสุดๆ งานนี้เชฟเอียนจะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรต้อนรับไว้บ้างต้องมารอลุ้นกันนะคะ
โอ้โห เชฟเอียนตัวพ่อค่ะ ปั่นตัวพ่อ อันนี้ปั่นตัวลูก อันนี้ปั่นตัวพ่อ วันนี้เราปั่นอะไรไปแล้ว ปั่นให้เขาตีกันเองค่ะ เราสองคนนี่คืออยู่สวยๆหล่อๆเลย แต่5คนที่เขามาแข่งเขาตีกันเอง
เราจะทำวิธีไหนเนี่ยกับผู้เข้าแข่งขันด้วยกันใช่ไหมครับเอ๊ะเราจะประนีประนอมหรือว่าเราจะต้องแบบ
จะมีจับมือเป็นมิตรกับคนนี้ คนนี้เป็นศัตรูคนนั้นลุมคนนี้ไม่รู้เขาก็แล้วแต่กลยุทธ์ เขาเริ่มแล้ว เขาเริ่มแล้ว ใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับ
และหลังจบเส้นทางบันเทิงคืนนี้งดละครเสาร์5นะคะ แต่ยังมีความสนุกมาให้ชมกับรายการเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย Iron Chef Thailand ยั่วๆกันยามดึกกับศึกของหวานสุดปราบเซียน ที่เชฟจีโชติพัฒน์ขอท้าชิงกับเชฟป้อมเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยแบบตัวต่อตัว แม้จะเป็นขนมหวานแต่งานนี้ก็ทำเอาครัวเดือดแทบลุกเป็นไฟ ใครจะคว้าชัยชนะไปได้อีกสักครู่รอชมกันต่อได้เลยค่ะ
สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของสมายและเส้นทางบันเทิงแล้วค่ะ เจอกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ